ยำผักภาษาชวาเรียกรอยะ หากบ่อยครั้งอาหารจานนี้ถูกเรียกว่าส้มตำ ที่ต่างออกไปคือใส่มันเทศสด เป็นตำรับอาหารของแขกยะวาหรือชวา นอกจากนี้ยังมีจอล้อ ขนมโบราณ มีส่วนผสมหลักคือแป้ง น้ำตาลและกะทิ ตามตำราต้องใช้เตาถ่าน ส่วนหนึ่งของตำรับอาหารชาวไทยเชื้อสายชวาย่านสวนหลวง มีให้ชิมในตลาดนัดชุมชนคลองสวนหลวง1จัดทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์แรกของเดือน เพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญาอาหารที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ ชาวยะวา ชนกลุ่มใหญ่ในอินโดนีเซีย
คุณพ่อมาจากอินโดตั้งแต่อายุ18ก็ มาทำงานสมัยนู้นทำงานมาขับรถบ้านเจ้าคุณรัชกาลที่6เงินเดือน40 บาทเยอะมากสมัยก่อนที่แม่บอกว่า40 บาทซื้อทองได้บาทหนึ่ง20อีก20ไว้กินยังไม่หมดเลย
มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ จากที่เราเคยขายประจำทุกวันทุกวันเราก็มีพิเศษสักเดือนละครั้งที่เป็นการนัดกันมานี้ก็เป็นการ รวมเพื่อนรวมญาติ แล้วก็ความสามัคคีชุมชนก็มีด้วยค่ะ
ต้นตระกูลชาวยะวาอาศัยบนพื้นที่ชุมชนคลองสวนหลวง1มาไม่น้อยกว่า100 ปี เล่ากันว่าฝีมือในการตกแต่งสวนเป็นที่พอพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมอบหมายงานในพระบรมมหาราชวัง วังสวนสุนันทา รวมถึงตกแต่งไม้ประดับแนวถนนราชดำเนิน แม้วันนี้วัฒนธรรมยะวาส่วนใหญ่จะกลมกลืนเข้ากับสังคมไทย และคนรุ่นใหม่น้อยคนมากที่จะรู้ภาษา ส่วนหนึ่งมาจากนโยบายรัฐนิยมสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่ต้องการให้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลัก ส่งผลให้เด็กรุ่นหลังห่างเหินจากภาษาบรรพบุรุษ เหลือเพียงชื่อเรียกบางคำที่ยังเป็นร่องรอยให้จดจำถึงคนยะวา